อันนี้สำคัญนะครับ เป็นคนแจกจ่ายงบประมาณนะครับเนี่ย
ครับนมัสการท่านพระคุณเจ้าที่เคารพครับ เอ่อเรียนท่าน หัวหน้าส่วนราชการผู้กำนันนะครับ แล้วก็พี่น้องบ้านสันกูตีเคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่โครงการ งานชุมชนยั่งยืนนะครับ ของสถานีตำรวจภูธร แม่เจดีย์นะครับ ได้เห็นความสำคัญของพี่น้องเรานะครับ เอาบ้านสันกูเป็นหมู่บ้านต้นแบบนำร่องของชุมชน ยั่งยืนปลอดจากยาเสพติด ซึ่งบ้านสันกูเนี่ย ตามประวัติแล้วเนี่ยเขาภูมิใจได้เลยว่าในอดีตเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ที่เขายังรวมตัวสมัครสมานสามัคคีอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องใจภูมิปัญญาใจประเพณีวัฒนธรรมศีลธรรมนะครับ ดูแลกันอย่างญาติมิตรนะครับบ่ค่อยมีอย่างที่มันร้ายแรง แต่จะได้ก็ตามว่าประเดี๋ยวนี้เขา มีลูกมีหลาน สังคมมันอยู่ในยุคของเทคโนโลยีที่มันเจริญ แล้วก็มันก็จะมีอย่างที่มันมามีอิทธิพลต่อครอบครัวเขาโดยเฉพาะละอ่อนซึ่งอยู่เหนือการควบคุมนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเขาบอกเขาเป็นห่วง ยาเสพติดนะครับ มันเป็นเหมือนกับเป็นปัญหาพื้นฐานทาง มาจากโบราณกาล สมัยก่อนมีฝิ่นเนาะมีฝิ่นพัฒนามาเป็นเฮโรอีนนะครับ มาเป็นยา ยาขยัน ยาม่านะครับ ประเด็นมาเป็นยาบ้านะครับละอ่อนเนี่ย นักเรียนก็อย่างวัยรุ่นก็มีกาวเพิ่มมากาวเพื่อจะมาแก้ประโยชน์กับการก่อสร้างกับซ่อมอย่างต่างๆ แต่ปรากฏเอามาดมเป็นยาเสพติดนะครับ และหลายหลายอย่างตอนนี้มันมียาจากต่างประเทศมีการวัฒนาการ ยาหมดเนี่ยมันมาจากต่างประเทศหมด แต่ที่นี่ว่าละอ่อนเขาที่มีปัญหาในครอบครัวก็ดี มีปัญหาตัวเองก็ดีเนี่ย ถ้าบ่เข้มแข็งพอก็จะตกเป็นทาสยาเสพติด เพราะนั้นจึงเป็นปัญหาของรัฐบาลเป็นปัญหาท้องถิ่นนะครับ ที่จะต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาใช้งบประมาณมหาศาลถึงวันนี้คุกก็จะเต็มโลดนะครับ พยาบาลนะครับหมอนะครับก็พยายามดูแลตลอดเวลา เพราะนั้นจากการกรองนะคัดกรองคนกลุ่มเนี่ยหนึ่ง กลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาควรระวังกันลูกหลานเขาสองกลุ่มที่มัน ติดนะตอนนี้กำลังรักษาสามกลุ่มที่มันเป็นเข้าสู่ระบบประสาท นะครับหลอนและเป็นบ้าอย่างท่าน เจ้าที่ตำรวจเป็นบอกว่าเนี่ยบางทีต้องใจไม้งามต้องใจ ไฟฟ้าเข้าช็อตเข้าชาร์จนะครับและข่าวถึงวันนี้ครับคนติดยาบ้ายาเสพติดพวกนี้บ่ฮู้จักพ่อจักแม่บ่ฮู้จักลูก ฆ่าได้นะครับบุบได้ตีได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเมานะครับเพราะนั้นโดยเฉพาะอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์เขาเนี่ยเขาหันความสำคัญในด้านนี้นะครับก็มาสนับสนุนบูรณาการร่วมกันถึงหมดทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะผมผมภูมิใจและดีใจที่สถานีตำรวจภูธรแม่เจดีย์นะครับ ซึ่งตำรวจยุคนี้เมื่อก่อนนี้เขากลัวถ้าตำรวจมายับอย่างเดียวแต่ตำรวจยุคนี้บ่ใช่ตำรวจที่ไว้ต้องมาใจวิธีจับยับอย่างเดียวแต่เขาจะให้ความรู้และป้องกันป้องปรามนะครับ ดูแลปกป้องชีวิตทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องนะคือพ้นจากภัยต่างๆเหล่านี้เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยผมดีใจด้วยนะครับว่าหมู่บ้านสันกูเขาเป็นหมู่บ้านต้นแบบนำร่องนะครับในส่วนอบตแม่เจดีย์ในเรื่องงบประมาณเนี่ยเขาจัดบูรณาการให้กับทุกโครงการโดยเฉพาะโครงการอย่างหันชัดๆก็คือโครงการการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเนี่ยครับ และก็โครงการที่เขาสนับสนุนทุกหมู่บ้านในเรื่องของป้องกันยาเสพติดและโดยเฉพาะตะวาวันซืนเนี่ยก็ผ่านสภาไปเรียบร้อย ผมเห็นปัญหานะครับโดยเฉพาะกำลังของเจ้าที่เขาก็มีน้อยกำลังกรรมการหมู่บ้านก็มีน้อยที่จะไปดูแล พื้นที่ในหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันเป็น จุดเสี่ยงต่อยาเสพติด จุดเสี่ยงต่ออาชญากรรมจุดเสี่ยงต่อการอุบัติเหตุเนี่ยก็เลยอนุมัติโครงการผมเสนอขอ ติดไฟกิ่งจุดเสี่ยงตรงนี้หมู่บ้านละสิบจุด ตอนนี้ เริ่มจากบ้านบนดอยก่อน ตอนนี้เริ่มติดมาแล้วครับปางอากาศห้วยลำกืนเรียบร้อยเดี๋ยวนี้เริ่มเข้ามาห้วยทรายแล้วก็ทุ่งยาวแล้วจะลงมาทุกหมู่บ้านหมู่บ้านละสิบจุดปีนี้ปีต่อไปก็คงจะเพิ่มขึ้นแหมเพราะนั้น ความสว่างไสวก็ดีที่ไอ้พวกที่ ยาเสพติดมันจะลับลับหล่อๆจุดที่มันมืดมันมักจะไปอยู่กันที่ฮั่นเองนะครับศาลาพักกาเองนี่เขาก็จะพยายาม แก้ปัญหาโจยทางเจ้าหน้าที่ของตำรวจเจ้าหน้าที่ของทางตำรวจนะครับเพราะนั้น ด้วยความเป็นห่วงนะครับถ้ามีอย่างมีโซนใดนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์จะ มีส่วนร่วมในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องยาเสพติดได้พร้อมและยินดีตลอดเวลานะครับทางเจ้าที่เขาสแตนบายไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเอาวันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์เราขอขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจให้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ